Koncept Furniture ขอแนะนำคู่หูใหม่ของห้องครัวคุณ คูเม่ชุดครัวสำเร็จรูปที่พร้อมปรุงความสุขให้ทุกการทำอาหารของคุณ ด้วยชุดครัวหลากสไตล์สำหรับชีวิตทันสมัย เลือกคูเม่ไปแต่งห้องครัวให้สวยได้ ง่ายแค่ สี่ step step หนึ่ง เลือกขนาดให้เหมาะกับพื้นที่ จะห้องครัวเล็กหรือใหญ่ ชุดครัวคูเม่ก็ลงตัวได้ เพราะมีขนาดเริ่มต้นเพียง แปดสิบ เซนติเมตร และกว้างสูงสุดถึง สอง เมตร step สอง เลือกสไตล์ที่ตรงใจ ทั้งแบบสวยทันสมัยสไตล์โมเดิร์น เรียบง่ายและอบอุ่นสไตล์สแกนดิเนเวียน และสวยร่วมสมัยสไตล์ contemporary step สาม เลือกสีที่ถูกใจ ด้วยวัสดุหน้าบานที่มีให้เลือกใช้หลากหลายสีสัน พร้อมลงตัวง่ายกับทุกสไตล์การแต่งบ้าน และยังมี top เคาน์เตอร์ครัวจากวัสดุหินสังเคราะห์ และวัสดุ High Pressure Laminate ที่ทนความร้อนและรอยขีดข่วนได้ดี แถมยังทำความสะอาดง่ายอีกด้วย step สี่ เลือกฟังก์ชันใช้งานที่ต้องการ ได้แก่ ถาดอเนกประสงค์ และตะแกรงช่วยเพิ่มความเป็นระเบียบในการจัดเก็บ ตู้บานเปิดสำหรับติดตั้งถังแก๊ส บัวกันน้ำเข้ามุมเพื่อป้องกันผนัง ชั้นวางไมโครเวฟพร้อมช่องร้อยสายไฟทั้งสองด้าน ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน ถาดรองใต้อ่างล้างจาน ช่วยกันน้ำและยืดอายุการใช้งานของชุดครัว ที่สำคัญชุดครัวคูเม่ยังพร้อมส่งถึงมือคุณภายใน สี่ วัน พร้อมฟรีบริการติดตั้ง คูเม่ชุดครัวสำเร็จรูปของชีวิตทันสมัยจาก Koncept Furniture